แตงกวา จิราพร พาลูกชายน้องเลโก้กลับต่างจังหวัด นั่งตำน้ำพริกกินง่ายๆ สบายๆ จากกรณีที่ทางด้านเอ พศินได้ออกมายอมรับว่าได้กลับไปอยู่บ้านเดียวกันอีกครั้ง กับอดีตภรรยาสาวแตงกวา จิราพร เพื่อทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูก ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวช็อกว่าอดีตภรรยาสาวแตงกวานั้น ได้ค้นพบตัวเองแล้วหลังจากค้นหาตัวเองมานาน จนในวันนี้ก็ได้ค้นพบซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาอะไร กับการทำหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดี ซึ่งต่อมาทางด้านสาวแตงกวานั้นก็ได้บอกว่าตนเองไม่ใช่ทอมแต่อย่างใด เพียงแค่ชอบตัวเองในลุคแบบนี้ ซึ่งคนที่รู้จักจะรู้ดีว่าปกติเราก็เป็นคนห้าวๆ มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ก็จะแต่งแบบนี้ต่อไป ส่วนสถานะก็ยังคงโสดเหมือนเดิม ล่าสุดทางด้านแตงกวาได้ออกมาโพสต์คลิปของตัวเอง ขณะที่นั่งตำน้ำพริก พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอโทษนะครับ ตามภาษาบ้านมาส่งเลโก้ไว้กับยาย ช่วงปิดเทอมครับ คนหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ยกมือขึ้น นั่นเองล่ะค่ะ